หน่วยที่สาม ก่อนเรียน หนึ่ง หลักความศักดิ์สิทธิ์ในการแสดงเจตนาอยู่บนหลักพื้นฐานในเรื่องใด งองูถูกเฉพาะข้อกอและขอ คือ ก ความเป็นอิสระในทางแพ่ง ข เสรีภาพในการทำสัญญา สอง ข้อใดต่อไปนี้เป็นนิติกรรม ละเมิด สาม ข้อใดต่อไปนี้เป็นนิติกรรมฝ่ายเดียว การทำพินัยกรรมให้แก่บุคคลภายนอกที่มิใช่ทายาท สี่ นิติกรรมประเภทใดกฎหมายไม่ได้กำหนดแบบไว้ สัญญาเช่าอสังหาริมทรัพย์ที่ไม่เกินกว่าสามปี ห้า การที่ผู้ให้เช่ายอมให้ผู้เช่าอาศัยอยู่ในบ้านเช่าต่อไป แม้ว่าจะครบกำหนดเวลาเช่าแล้วก็ตาม การกระทำดังกล่าวถือได้ว่าเป็นการแสดงเจตนาแบบใด การแสดงเจตนาตามเหตุอันสมควร หก การแสดงเจตนาต่อบุคคลที่อยู่เฉพาะหน้าจะมีผลเมื่อใดตามกฎหมาย เมื่อผู้รับการแสดงเจตนาได้ทราบการแสดงเจตนานั้น เจ็ด นายกล้วยเสนอขายสร้อยเพชรให้นายไข่ แต่นายไข่ไม่อยากจะซื้อ ใจจริงอยากจะขอยืมสร้อยเพชรนั้น แต่เกรงว่าถ้าบอกไปบอกไปตรงๆ นายกล้วยจะไม่ให้ยืม นายไข่จึงแกล้งตกลงซื้อสร้อยเส้นนั้น ทั้งที่ตนเองไม่ได้ต้องการจะซื้อ การแสดงเจตนาดังกล่าวเรียกว่าเป็นการแสดงเจตนาประเภทใดตามกฎหมายแพ่ง เจตนาซ่อนเร้น แปด ข้อใดกล่าวผิดเกี่ยวกับการทำนิติกรรมอำพราง มีการแสดงเจตนาเพียงครั้งเดียว เก้า กรณีการเช่าทรัพย์ หากได้มีการแสดงเจตนาโดยสำคัญผิดในตัวบุคคลที่เป็นผู้เช่า ซึ่งตัวบุคคลจะเป็นสาระสำคัญ การสำคัญผิดดังกล่าวจะมีผลทำให้นิติกรรมที่เกิดขึ้นมีผลเช่นไร โมฆะ สิบ การที่เจ้าหนี้ขู่ลูกหนี้ว่าหากลูกหนี้ไม่ชำระหนี้จะฟ้องร้องต่อศาล การแสดงเจตนาขู่เช่นนั้นจะมีผลอย่างไรตามกฎหมาย ไม่เป็นการข่มขู่ เพราะเป็นการใช้สิทธิตามปกตินิยม หน่วยที่สาม หลังเรียน ข้อหนึ่ง ข้อใดต่อไปนี้ไม่เป็นนิติกรรม กอไก่ การบริจาคทรัพย์สิน ขอไข่ การให้คำมั่นว่าจะขายทรัพย์สิน คอควาย การตกทอดของมรดกทางพินัยกรรม งองู การกู้ยืมเงินจำนวนร้อยบาท จอจาน การกระทำโดยละเมิด ตอบ จอจาน การกระทำโดยละเมิด สอง ข้อใดเป็นนิติกรรมหลายฝ่าย กอไก่ การทำสัญญายืมใช้คงรูป ขอไข่ การบอกเลิกสัญญา คอควาย คำมั่นว่าจะซื้อขาย งองู การบอกล้างโมฆียกรรม จอจาน พินัยกรรม ตอบ กอไก่ การทำสัญญายืมใช้คงรูป สาม นิติกรรมประเภทใดเป็นนิติกรรมที่ไม่มีค่าตอบแทน กอไก่ สัญญาเช่าทรัพย์ ขอไข่ สัญญาซื้อขาย คอควาย สัญญายืมใช้คงรูป งองู สัญญาจำนอง จอจาน สัญญาจ้างทำของ ตอบ คอควาย สัญญายืมใช้คงรูป สี่ การกระทำในข้อใดเป็นการกระทำที่ก่อให้เกิดความการเคลื่อนไหวแห่งสิทธิตามมาตรา หนึ่งสี่เก้า แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ในลักษณะการก่อให้เกิดสิทธิ กอไก่ การแปลงหนี้ใหม่ ขอไข่ การให้สัตยาบัน คอควาย การโอนสิทธิเรียกร้อง งองู การทำหนังสือรับสภาพหนี้ จอจาน การชำระหนี้ ตอบ ขอไข่ การให้สัตยาบัน ห้า Private of Autonomy เป็นหลักการทางกฎหมายในเรื่องใด กอไก่ ความเสมอภาคเท่าเทียม ขอไข่ การคุ้มครองสิทธิส่วนบุคคล คอควาย ความเป็นอิสระในทางแพ่ง งองู การเป็นส่วนหนึ่งของสัญญาบริการสาธารณะ จอจาน การบริหารเพื่อประโยชน์สูงสุดของรัฐ ตอบ คอควาย ความเป็นอิสระในทางแพ่ง หก การแสดงเจตนาที่กระทำต่อบุคคลซึ่งมิได้อยู่เฉพาะหน้ามีผลนับตั้งแต่เวลาใด กอไก่ เวลาที่การแสดงเจตนานั้นไปถึงผู้รับการแสดงเจตนา ขอไข่ เวลาที่ได้มีการแสดงเจตนาออกไป คอควาย เวลาที่ผู้รับการแสดงเจตนาเข้าใจเนื้อหาหรือความหมายของผู้แสดงเจตนา งองู เวลาที่ผู้รับการแสดงเจตนาตอบตกลงต่อผู้แสดงเจตนานั้น จอจาน เวลาที่ผู้รับการแสดงเจตนาได้ทราบการแสดงเจตนานั้น ตอบ กอไก่ เวลาที่การแสดงเจตนานั้นไปถึงผู้รับการแสดงเจตนา เจ็ด นายน้อยแอบชอบลูกจ้างของตนซื่อ คือนางใหญ่ และต้องการยกรถคันหนึ่งให้กับนางใหญ่ แต่กลัวนางสวยภรรยาของตนทราบเรื่อง จึงได้ตกลงทำสัญญาซื้อขายกัน เพื่อมิให้นางสวยคิดว่าเป็นการให้โดยเสน่หา การแสดงเจตนาดังกล่าวเป็นการแสดงเจตนาตามข้อใด กอไก่ เจตนาเจตนาซ่อนเร้น ขอไข่ เจตนาประสงค์ต่อผล คอควาย เจตนาย่อมเล็งเห็นผล งองู เจตนาลวง จอจาน เจตนาอำพราง ตอบ งองู เจตนาลวง แปด นายใหญ่ต้องการจะมอบที่ดินของตนให้กับลูกสาวคนเล็ก แต่เกรงว่าลูกสาวคนโตจะไม่พอใจ นายใหญ่จึงตกลงกับลูกสาวคนเล็กว่าจะทำสัญญาซื้อขายที่ดินกัน แต่ไม่ต้องจ่ายค่าที่ดินให้กับนายใหญ่ กรณีดังกล่าวเป็นนิติกรรมประเภทใด กอไก่ นิติกรรมลวง ขอไข่ นิติกรรมซ่อนเร้น คอควาย นิติกรรมอำพราง งองู นิติกรรมฉ้อฉล จอจาน นิติกรรมปกปิด ตอบ คอควาย นิติกรรมอำพราง เก้า การแสดงเจตนาซื้อทรัพย์สินโดยสำคัญผิดในคุณสมบัติของทรัพย์สิน ซึ่งคุณสมบัติดังกล่าวตามปกติถือได้ว่าเป็นสาระสำคัญ การแสดงเจตนานั้นส่งผลให้นิติกรรมที่เกิดขึ้นมีผลอย่างไร กอไก่ สมบูรณ์ เพราะคู่กรณีอีกฝ่ายไม่ได้ทำอะไรผิด ขอไข่ ไม่บริบูรณ์ คอควาย ไม่สมบูรณ์ งองู โมฆียะ จอจาน โมฆะ ตอบ งองู โมฆียะ สิบ บิดาของนายอ้วนข่มขู่ให้นายอ้วน ซึ่งเป็นนักเขียนระดับโลก นำภาพเขียนของนายอ้วนภาพหนึ่งไปขาย เพื่อนำเงินมาให้แก่ตนเองในการรักษาพยาบาล แม้นายอ้วนจะไม่เต็มใจ แต่ก็นำภาพเขียนของตนเองไปขายให้แก่นายผอม นิติกรรมการซื้อขายภาพเขียนที่เกิดขึ้นจะมีผลอย่างไรตามกฎหมาย กอไก่ตกเป็นโมฆียะเพราะเกิดขึ้นจากการข่มขู่ ขอไข่ตกเป็นโมฆะเพราะเกิดขึ้นจากการข่มขู่ คอควายตกเป็นโมฆียะเพราะเกิดขึ้นจากการข่มขู่ตามความนับถือยำเกรง งองูตกเป็นโมฆะเพราะเกิดขึ้นจากการข่มขู่ตามความนับถือยำเกรง จอจานสมบูรณ์ตามกฎหมาย ตอบ จอจาน สมบูรณ์ตามกฎหมาย